เรียนครูประจำวิชาที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน พวกเรากลุ่มสี่จะมาแสดงบทบาทสมมุติเรื่อง การขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม โดยมีสมาชิกดังนี้
ดิฉันนางสาวสุนารีระบุสม
ดิฉันนางสาวกันติชากิ่งแก้ว
ดิฉันนางสาวรุ่งรัตน์กองม่วง ดิฉันนางสาวชลธิชาเสนา
ดิฉันนางสาวจิราภาจันแดง
ผมนายแจ็ค ธวัช วิมุตตกุล
เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
หัวหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาได้ยังไงเนี่ย
คุณสมศรี สวัสดีครับ เชิญคุยธุระกันค่ะ
ว่าไงสินทรัพย์ ขอบคุณสำหรับการดูแลฉันนะ เพื่อเป็นการตอบแทนฉันมีของขวัญให้เธอ
ราคาแพงมากนะคะเนี่ยผมรู้สึกเกรงใจ
ไม่เป็นไรหรอกน่าไม่ต้องเกรงใจ
โอ้โห แล้วถ้าแบบนี้เราไม่บอกหัวหน้าจะเป็นอะไรไหมเนี่ย เออ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
จันค่ะ ต่างเนี่ยติดสินบนไหมนะหัวหน้ารู้หรือเปล่า โอ้แบบว่าเรา ไม่ได้เลยบริษัท ใช่ไหมหัวหน้า ติดสินบนแม่ ไม่กล้า